ยิงพังอะยิงพังอะมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย ช่วยด้วย โอ้โหตัดตามไม่โดนแล้วหลบมาก่อนผมขอหลบหลังคลิป ตันไม่หนึ่งทีแล้วโดนสองดอกจึกจากจึก จึกจึก อ่ะแต่ตัวแทงๆมันต้อง นวดกันหน่อยไม่ไง ปึ๊บ one two three four five I love you CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวของ Tel'Annas นะครับเป็นตัวที่เล่นง่ายอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนี่ก่อน อันนี้อัพ iOS ไอล่าสุดแล้วนะครับมันก็ยังแบบมีข้อความเด้งขึ้นมาผมก็ต้อง เปลี่ยนตรงนี้อยู่ดีนะครับอ่าเป็นตัวที่เล่นง่ายใน rank นะครับรู้สึกว่าถ้าณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินเก้าสิบน่าจะเล่นง่ายที่สุดนะครับสำหรับ carry ตัวนี้ยิงประมาณสามปักนี่คือตายเลยนะครับ เผื่อถ้าติดคีย์สองทีนี้สองดอกอาจจะมีร่วงได้โดยที่ไม่ต้องติดแบบ Curse of Death เลย <laughs> เจอกับทีรีก็ แต่ละคนต่างคนต่างฟาร์มแต่ละคนต่างคนต่างฟาร์มครับ สาวๆชอบเล่นผมก็ชอบเล่นนะมันมันเล่นง่ายดีไม่ต้อง skill play เยอะเหมือนพวกวิป อ่าคาเฟนี่นะครับ กด skill หนึ่งครับตึกตักตึก นี่ไม่ใช่หัวใจเต้นนะครับ เนื้อเนื้อฝั่งตรงข้ามในกระตุกแล้วโอ้โหไปกินกูเจ็บจ้า บ้าไปแล้วนี่มันนกของฉันนี่มันนกของฉันนะ ถ้าเกมไหนเกมไหนบางๆใน Broken Spear จะเป็นอะไรที่เลวร้ายสำหรับ การออกของเรามากนะครับ คือฝันร้ายฝั่งตรงข้ามเลยถ้าฝั่งตรงข้ามมันมันรู้สึกบางจริงๆนะ แต่ถ้าแบบแข็งๆก็ ไอ้นั่นไปนะครับ Morning Star ช่วงนี้ก็เป็นเป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมเอาตัวแบบง่ายๆไต่แรงชิวๆนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวแท็กเพื่อนไปอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่บางคนน่ะถ้า เขาว่าจริงอะไรเงี้ยปล่อยเข้าไปนะครับเราก็เล่นอย่างเงี้ยมาแท็กได้นะมาแท็กได้ป่าเวลสี่อะไรอย่างงี้ สวยเลยยิงยิงหน้าต่างอ่ะเปิดประตูหัวใจครับ ซาซาเกโยถวายดวงใจ ดูวิธีการดึงเลยดึง ดึงลมคมกริบหรือเปล่าจังหวะนี้ เออไปตายทีต้นเกม เอาแล้วข้างขอขอแบบรวยเลยรวยเลยเพื่อนกูฟิกกูฟิกกูเสียฟิกเพื่อการนี้ แม่แล้วเรายังได้ครับ ถ้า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 ทีทีพีก็เป็นพวกเขาเกียร์ ให้ฟ้าไป เพื่อนให้ที่ไปคิวเรานะครับเราก็ให้ฟ้าไปจริงๆเพื่อนไม่ได้ให้เมื่อกี้แบบ ไม่ก็รอร้านกูอยู่ ค่อนข้างอันตรายเราไม่มี flicker นี่คือเหลือง เหลืองครับเติมเยอะจัดเหลืองเลย เติมกระสุนใส่เพลิงนะครับใส่เพลิงธนูของเรา นี่ บางคนนี่หยิบขึ้นมาแล้ว <laughs> ใจเย็นเด้อ นี่อยู่เดียวนะจ๊ะดอเรียเดินมาแล้วจะโดนดึงหรือเปล่า ดึงเลยดึงดอเรียกูเลย ยกไปแต่ flicker skill หนึ่ง เอาเอาโอ้ย เจอดอเรียซิกแซก มันเอาเรื่องนี่มาเอลเอลดอเรียนี่มันพลิ้วนี่มาคนนี้ จะตีฟ้าทำไมอ้าว
แต่เพื่อนผิดกว่าไม่ยอมมาช่วย
ควิกแชทนี่อาจจะทำให้เพื่อนๆนี่ตีกันได้นะฮะ ยิ่งแบบบัฟฟ้าเพื่อนนี่ก็โดน กันซีซี ไม่รู้ก็เสียไว้ก่อน แต่รู้สึกว่าแกล็กคนนี้ไม่ค่อยแม่นนะฮะเออนี่ก็ การเล่นแบบ ฉาบฉวยได้
กำลังถูกส่งออกไป
แท็กเหมือนเดิมก็ได้นะ มันไม่มีทำแล้วดู wave creep เราดิมันอยู่ที่ป้อมสองป้อมกลางเราอยู่เลยครับแล้วก็แบบไปแท็กเออ
มีปัญหา
ขี้งงจังนะ มันไม่ให้กูแท็กด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอา buff แดงมึงไม่ให้กูแท็กมึงเอา buff แดง เอาเล่นนะครับต้นเกมมาให้เอนโซไปก่อนก็ได้ แต่เกมผมเอาทุกตัว ยิงพังอะยิงพังอะมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย ช่วยด้วย โอ้โหตัดตัดตามไม่โดนแล้วหลบมาก่อน The Magic Evolution The Match ไอ โอ้โหตีนตีนตีน เทไปเทได้ได้มากที่สุดนะครับแค่นี้ต้องทำจังหวะแต่ว่า อันเนี้ยไม่เป็นไรถึงแม้เขาจะมาเติมใช่ไหมแต่ดูจาก minimap นะครับด้านบน มาหลอกมันสุยป้อมอยู่นะครับตรงนี้ก็เอนโซได้จังหวะดีเลยแล้วดูเอนโซเล่นก่อนฮะ โอ้โหป่าปักเป้ากูนี่คือ Broken Spear ไปเลยนะครับผมก็ ไม่ได้ ช่างแม่งและคอนโทรคอนเทนต์เอา Broken Spear ไปยิงตัวตัวบางดีกว่า <laughs> กูไม่เอาละ ขึ้นมาก็ยิงกันได้แหละ บางทีแก๊กมันตายยากนะครับ หรือต้องไปแก้ของถ้าสมมติว่า ต้นเกมเราออก Broken Spear แล้วอยู่ดีเกมมันตามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันตามตั้งแต่ต้นเกมนะครับ Broken Spear ไม่ไม่ควรออก เดี๋ยวไอ้ผีนั่นออก ฟอสการ์ดมา ไอ้นั่นออกฟอสการ์ดมาอีกไอ้ไอ้มาจ้านะไม่มีผีสองตัวในเกมนี้ คนดูถามผีตัวไหนพี่ไม่มีผีสองตัว
พลังนั่นจะดีหรือ
โอ้ skill โคตรไกลลูกเกม
skill item cooldown อยู่
อาในการขึ้นบ้านแล้วผมขอหลบหลังคลิป ตันไม่ได้ทีแล้วโดนสองดอกจึกจากจึก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่มีตันว่ะเพื่อน
ฉันเห็นแล้ว
อยากเข้ามานะโอ้โหอยากเข้ามานะ ดูไม่อยากเข้ามาดูไปสตันเขาโอ้โห พังอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ถึงเวลาของเรานะครับทีมเล่นดี
ยังไม่
ทีมเสิร์ฟให้ผมดีผมก็สบายครับ จวบจับ
ลูกศรของฉัน
จวบจับ
จงส่องสว่าง
ยิ่ง rank ถ้าตัวนี้ rank Diamond ยิ่งเล่นสบายนี่ครับผมบอกเลย rank Diamond อ่า Commander นะครับไปจนถึงคอนต้นตัวนี้เล่นค่อนข้างจะสนุกแล้วก็แรงเลยนะครับไม่ต้องใช้ skill play เยอะเท่าไหร่นะ น้องแบบอยู่ในช่วงปิดเทอมแล้วโอ้สมองว่างสมองโล่งทำอะไรดีวะ นี่ครับตัวนี้ไปเลย ถ้าเป็นคลิปก่อนก็จะเป็นเคนะตอนนั้นก็เล่นง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเล่น offlane แล้วเล่นตัวอะไรไปกัน
จริงใน
โหดหมดนะครับ หมายถึงผมอะล้อเล่นนะฮะช่วงนี้ก็อ่อนลงเยอะเลย
skill item cooldown อยู่
ไม่รู้กูแก่แล้ว
โจมตี
เอ้ยโอ้ คุณนึกว่า ulti ลาวิว แก๊กน่าจะโดดว่ะ ทำไมแก๊กไม่โดด ตันไปสองเลยโอ้เอาเอา
ไปเลย นี่คือลูกศรของฉัน
ลูก จี เอ็ม ฮะ แม่งแรงชิบหายจอยจอยอือจอยจูจอยจู อันนี้ก็จะเป็น item แบบเก่านะเพื่อนๆถ้า item ในยุคใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะออกเป็นตีไกล ตีไกลทาลงทารอนนะครับ แต่แรงไม่ได้สูงมาก ยังออกแบบพวกสนิกติงเอามาติดคลิ สนุกสนุกมันๆได้อยู่นะครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ จำได้เลยเลเวลสี่ซอยป้อมนอกโคตรแรงนะครับ แค่แบบยืน skill หนึ่งซอยป้อมนอกโคตรแรงไม่ต้องเข้าป้อมอ่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครเข้ามาในระยะโดน เกาะขาวหมดหัวไอออนบอดี้ไม่เอาดีกว่า
ระวัง Abyssal Dragon
ที่เหลือก็ เล่นตามดอเรียถ้าเป็นดอเรียมันเป็น support ใช่ไหม แทงให้เพื่อนไม่ได้ครับเราต้องรักษาระยะด้วย มันจะเป็นแบบ carry fighter ไม่ค่อยได้นะ <laughs> ยกเว้นแต่แบบเพื่อนทำให้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โจมตี
ติดโจมตีเลยครับแอลซ้ายเปิดพุ่มให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวซ้ายนะจ๊ะตอนเดี๋ยวเช็ค skill หนึ่งไว้ก่อนนะฮะ ไอ้ในพุ่ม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  วาย ตาเข จึก จักจึกโอ้โหมันดึงกูอีก เล่นได้ทั้งวันเลยอ่ะเดี๋ยวมาหลอกก็ต้องแทงให้เรานะครับ เฮ้ยใครก็ได้เอาไอ้นั่นไปเก็บดิลูกเจมอ่ะ ไม่ฆ่าไปทั่วเลย
แท้จริงในสงคราม
จึกโหจึกจึกโหติดสาเกตโปรทักชั่นเลยฮะ โปรเทคชั่น จึกจึก อ่ะแต่ตัวแทงๆมันต้อง นวดกันหน่อยไม่ไง ฟิกเกอร์สูตร <laughs> ทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเหรอครับคนดูถามว่ามีแบบ ถามว่าทำไปเพื่ออะไรวะ ไฮไลท์ ก็เป็นวัยรุ่นไฮไลท์อ่ะ
ของเราถูกโจมตี
ไม่มีขอบ buff อ่ะผมก็กดชิหายแล้วไปก่อนชิหายละ เนี่ยเป็นเซตเก่าๆเลยก็เล่นในแรงที่ ไม่สูงมากมันสนุกมากนะฮะเพราะยิงคนอื่นแรงโคตร โอ้โหยัดยัดดูลูกเกมโคตรน่าเกลียด เชื่อไหมถ้าณตอนนี้ ผมยิงสามปักตายแล้วตัวบางดูนะครับติดเคิร์ด ปึ๊บ one two three four five I love you six seven eight nine เงียบซอยป้อมก่อนไอ้จ้าไอ้ขวาดิครับนี่กูโยกนอกจอเนี่ย หลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเพื่อนๆโยกนอกจอด้วยนะครับการนั่งเล่นธรรมดามันมันจะหลบไม่ได้ ต้องหลบในชีวิตจริงด้วยมันถึงจะหลบได้นะครับคือ reflex เรามันจะดีขึ้นเชื่อผม
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดา
ใครเคยเล่น Valorant นะครับรู้มือมันจะโยกนอกจอ <laughs> ฮึสัตว์ฮึสัตว์ ตัววางไม่อยู่ข้างหลังเลย แต่ถ้ามีธนูตีไก่นี่เราก็แบบซอยมันกว่านี้นะเอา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 อุ้ยอันนี้สี่นัดว่ะ แสดงว่ามันออกของกันไปแล้วเหรอ ใครไม่ออกของกันโดเจียวนัดหมดนะครับ อูซาซาเกโย ผมเพิ่งได้ดาบแดงมาด้วยที่ยังไม่ได้ดาบแดงนะสามปักอะ คือการันตีสามปักอะ ซอยแบบสมมติว่าซอยสองดอกแรกใช่ไหมสองดอกแรกอะครึ่งหลอดแล้ว ได้ดาบแดงมาปุ๊บ ใครเกินครึ่งหลอดโดน <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมนี่คือตัวที่เล่นง่ายเหมาะสำหรับในแรงตั้งแต่ Diamond ถ้าณตอนนี้นะครับมาถึงประมาณ Supreme ไม่เกิน เก้าสิบ น่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวที่เล่นง่ายไต่แรงมันๆสำหรับไอเทมเก่านะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า damage ลูกเจี๊ยบแม่งสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์บ้าไปแล้ว